ตั้งแต่ผมจำความได้ ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆ เห็นพระราชกรณียกิจของในหลวงของเรา ไม่ว่าจะเป็นในโทรทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นในสื่อต่างๆ เช่นหนังสือพิมพ์ ผมเคยตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันตั้งแต่ตอนเล็กๆว่า ท่านทรงทำเพื่ออะไร คนไทยเยอะแยะที่มารับเสด็จ ที่สำคัญมากกว่านั้น ทำไมมีคนไทยจำนวนไม่น้อยร้องไห้ เมื่อเห็นท่านเสด็จตามที่ต่างๆ ผมเคยเฝ้าติดตามหาคำตอบกับเรื่องราวนี้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยคือว่าท่านเสด็จไปในที่ต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาให้กับคนไทยที่ประสบทุกข์ยากต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคไหน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนศาสนาใด เห็นท่านเสด็จแม้ว่าจะทางเรือ ขอใช้คำสามัญทั่วไปเลย ใส่รองเท้าบูท เดินลุยป่า เดินเข้าไปดูที่ต่างๆ ทรงตรากตรำ เห็นพระเสโท เห็นเหงื่อที่หยด ทุกพื้นที่ที่ทุรกันดาร ทุกพื้นที่ที่คนไทยคิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ทันทีท่านเสด็จไปถึง คนไทยมาร่วมกันทำ ร่วมกับพระองค์ท่าน เนรมิตที่เหล่านั้นให้แก่เป็นที่อุดมสมบูรณ์ ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งซึ่ง ไม่เชื่อว่าจะมีใครสามารถทำได้ ยกเว้นในหลวงของเรา คือจริงๆท่านเป็นทุกอย่าง ท่านอยู่กับทุกคน ท่านเข้าไปอยู่กับพวกเราในบ้าน ท่านอยู่กับพวกเราในทุกที่ ต่อให้เราไม่เห็น พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน แต่ท่านอยู่กับพวกเรา ถ้าตราบใดเรานำสิ่งที่พระองค์เคยรับสั่ง เคยสั่งสอนไว้อยู่ในตัวเราเนี่ย ท่านอยู่กับเราไปตลอดเวลา ลองกลับไปฟังพระราชโอวาทของพระองค์ท่าน และจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดว่าพระองค์เป็นทุกอย่าง เป็นทุกสิ่งของพวกเราคนไทยทุกคนครับ ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าผมถวายชีวิตให้ท่านได้ ผมทำ